กับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนเลย หลังจากแล้วงานแม่เพื่อแล้วก็แล้วงานดองแม่แล้วก็พากันขึ้นป่าทุกคนเลย ขึ้นมาสามไอ้น้องแต่ว่าขึ้นไปคนละทิศคนละทางทุกคนเลย เฮาว่าสิขึ้นไปนอนอยู่ห้วยพุ่งขึ้นไป สร้างที่พักนอนห้วยพุ่งทุกคนเลยแล้วก็ ไปกับเบ้าอร่อย กับเบ้าเหย้าทุกคนเลย ตอนนี้กำลังเก็บเคิงทุกคนเก็บเคิงให้แล้วซ้ำ พารถไม่ขึ้นลองเมืองทุกคนเดี๋ยวจักสิรอดไม่รอดได้เมื่อวานซื้อนี้ยังกั้นอยู่ทุกคนเลย แต่ก็ลองเมืองมื้อนี้พอแปลงว่านนี้เฮา มางกระบิวเอามาเซ็ตทุกคนเลยแปลงเองเลย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนเลยถ้าได้เดี๋ยวเอาเคิงอีกก่อนเดี๋ยวเบิ่งนำกันว่า สิรอดบ่รถใหม่เฮา สิมาตักเอาเข้าก่อนทุกคนเลย ตักเอาเข้ากะ ประมาณ2ถ้วยประมาณนี้ทุกคนเลย2ถ้วย2ถ้วยปลาย เพราะว่าขึ้นนอนบางทีก็ขึ้น2คืนทุกคนเฮาจะขึ้นไป สร้างที่พักอยู่เทิงผู้ทุกคนนะบ่แม่นบ่อนเฮาไปนอนแก้มก่อนนะทุกคนย้ายบ่อนใหม่บ่ได้ไปนำบ่ท่อนทุกคนเลย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันรอบนี้แยกจากบ่ท่อนนี่สิมานบ่ทุกคนเลย สิเอาข้าวก่อนนะ
แล้วเจ้าไปว่าแล้วนะ
เก็บเครื่องเรียบร้อยทุกคนเลยเดี๋ยวเอาบีรถไปส่งเขาบ่ม่อนเลยเอากัน
เจ้าบ่เธอนะ
บ่ท่อนกันเก็บเครื่องเรียบร้อยเลย
เอามันบ่ พ่อมากระดูก
เวเชอร์อยู่ไฮเนี่ยเครื่องหนึ่ง
ฮะ
เครื่องรถก็เรียบร้อยแล้ว
เชอร์อยู่ไฮเครื่องหนึ่งเหรอ
ไปกันหลายคนทุกคนแต่ว่าไม่ได้ไปน้ำกันทุกคนเลย ประมาณเพิ่นก็ไปน้ำบ่อทอดรอบนี้นะ
มาทุกมือนะ
ไป
ไปรถข้าวไปให้ดูเห็นมันเลย
อ๋อแต่ทุกคนนะ3คันเล่นมื้อนี้ทุกคนเลยนะ
ร้อยเอ็ดเลยร้อย
4คันบ่ทอด5คันของประมาณ
เลย
ของตัวเอ็ดเลยอะไรนะ เสพนะเสพนะ
เอาจะไป
ผานะมีบ่เฮ้ย ผาเงาเนาะเอาบ่ได้เอาไป
ทีมงานคนไก่
ทีมงานคุณภาพทุกคนเลย ชุบไหม
ไม้นี่เด้เล็กนี่เด้นะเอาต่อเล็กบอลนี่นะ
ไปทุกคนออเดินทางทุกคนเลย
ผมไม่ได้เจ็บร้อย
บ่ได้เจเลย
ออเดินทางทุกคน
บอกว่าประกันอันนี้นะเจอแล้วเลย
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก้อนเขาว่าอร่อยแล้วก็เอาอันนั้นไปแปลงรถบะมอนท่าทุกคนเลยไปซื้อบีท่า คือบ่รถสายพานรถตัวห้านนะเด้ ไปก่อนเลย โอ้ทุกคนเลยถ้าได้ฮอดที่เรือซ้ำชี่แล้ว น้ำมันบ่ลงทุกคนเลย เอ็นไหนวะมือเป็นรถทุกคนบางทีก็ น้ำมันบ่ลงเลย นะนี่นะบ่มีน้ำมันเลย น้ำมันบ่ลงตะถังทุกคน ไปทุกคนไปเดินทางเลยทุกคนเลย รถกะ แปลงเรียบร้อย น้ำมันมีลงทุกคนเลย โทรหามันนะมอโทรศัพท์ตัวนะ
เลิกแบดเลย
แบตเปอ
เอา
มาเฮานี่รถบ่มอนสี่ทุกคนเลย บ่มอนคล้องได้ไปก่อนหมู่ถือบ่เฮ้ย เพิ่นบ่วาดนะ
จะเลย คือจะเลย
5,000 5,000เนี่ยเฮ้ยขาน้ำมันน้อยน้อยไปเฮ้ยขาน้ำมันมาวันเพิ่น
เอาไปให้ผู้ประเดะหมอนี่โอ้
เฮ้ยขาน้ำมันบ่วาดปัด2,000น้อยน้อย <laughs> วาดเอามีครบเลยนี่นะ
อ่ะทุกคนได้บีมาแล้วเก้าว่าสองคือ19ยันเอา17มานะว่าแม่นเลย
เอากระแจ <laughs> เมื่อมอนกระแจมีถือทุกคนเลย บ่17นู้เงา ถ้าว่า17 17นี่ฮันก็พี่น้อยก็ว่า 17
โอ้แม่นนะ เก้นนะชุมโตนะของชุมโตเคยใช้17แล้วนะชุมโตมาเอาว่าเฮาผิดนะ
บ่ เสื้อนอตเลยสตัวหันจะหันเขาควันนะ หันนะท่ากระแจมีถือทุกคนเลยถ้าขอเบิ่งรถไถเขาเจ้ามานี่มันมีบ่
เพิ่งนะ
อ๋อได้แล้วทุกคนเอาเฮ้ามานี่ก็
ไปหน้าแนว
อยู่ซ้ายมาตัวน้อย อยู่เฮาแก้ม วีดีโอของภูมิ
เอาทำผาน้ำมันต่ำลงไว้ มองไงเดี๋ยว
บอกว่าจะเอ็ดได้มันถือข้อมันเอง
ได้อยู่นั่นก็
พอแล้ววะ
เอาไอ้ติ
นะเขาเอ็ดเลย พอแล้วมาตัวนี้มันไม่ได้บีจำนะมาตัวนี้ มาถือตัวนี้ก็ลุยเบิ่งกัน
แห้งลุยตัวนี้มั้ง
กลับเรือเลยนะ
บอกท่านแล้วทำทุกคนไปก้อนมอนเท่านั้นก็เฮอบ่มอนกลับทุกคน
เฮ้ยพาไหน
ว่าทหารเขาได้
ลืมพา
ไปก้อนบ่มอนทุกคนเลย
ที่สองไปแล้วก็ไปแล้ว
กลับไปบ้านได้อยู่เฮ้ยมันกลับไปก็
เอาไปแล้วก็ไปให้
เอาเฮ้ย
เอาเถอะ
ตัวไปเอาเฮ้ย
คือแล้วนะตัวต้องลืมนะ
เอาก็เอาไปคือกัน
<laughs> เอามีดเลย
อ่ะไอ้อัน
ไปทุกคนเลยเอาเดินทางมานี่เดินทางทุกคน
เอาพามาดิ
รถบ่มอนก็ แปลงบ่ท่านแล้วซ้ำทุกคนในบ่มอนว่าเขาไปก้อนเพราะว่ามันสายแล้ว บ่มอนเพิ่นบางทีก็กลับเมื่อแปลงอยู่หานทุกคนเพราะมันไม่ได้ไกลบ้านไปเลย โอ้ย ล้างมือทาบ่อร่อยก็ทุกคนนะมือเปิ้นนะ ต่อ <coughs> อ๋อ หอนลึกทุกคนเลย เฮ็ด มาพบกับบ่าวอร่อยแล้วทุกคนครับอร่อยเขาบ่าวอร่อยไปก่อนมัน โอเค ทุกคนมาฮอดเลย รถบ่อร่อยคือกะ บ่ธรรมดาทุกคนตั้มแต่ซื้อฮะ เพิ่นก็คือจะได้ครึ่งค่อยทุกคนเพิ่นคือจะได้ทอปดๆในนี้บ่อร่อยกับเพิ่นเนาะแห้งทุกคนเห็นรถค่อยแห้งเพิ่นเนาะนะ
อะไรชวดอะไร
รถบ่อร่อยนี่เฮาบ่ได้เอ็ดแนวโตนะเฮ้ยสายน้ำมันนี่นะ นี่ มื้อนี้ซื้อมาเซอร์คือของบ่อร่อยทุกคนนะ
ต่างคนต่างไม่ได้ของกันได้นี่
มันมีเงินจึงซื้อมาเซอร์คือของบ่อร่อย
แยกกันได้
สายตรงทุกคนนะ เบิ่งค่อยนี่นะ มันค่อยนี่น้ำมันลงมาตะทางมันละมันมีมานี่แบบนี้นะ มันนี่มานี่มื้อเช้านี่คนมันนี่มาอยู่นะนี่
เอาคำยิ้มยังเฮ้ย
มันบ่อร่อยสายตรงมื้อนี้ค่อยสิได้เงินแล้วค่อยสิ
คำยิ้มเลย
ต่อลงมาตะทางมันมาเซอร์นี่โลดทุกคนมันจะสบายนะ
ได้เลย
ไป
บ่อลอยไปหาเก็บมะขามทุกคนเลย พอได้ขึ้นกินส้ม
สบายดีทุกคน อ๋อเดี๋ยวมาคมงานกันมาไล่ได้ไหน
ครั้งแรกเฮ้ย
ครั้งแรกเลย
เนาะครั้งแรก
แล้วพารถมาไล่ครั้งแรกเลยแบบนี้นะจุดไม่เห็นนะ
มันมากับบ่าวลอยครั้งแรกทุกคนกับพารถขึ้นมาพารถใหม่ขึ้นมาครั้งแรกทุกคนเลย ตอนมาเขาคือจะมือเป้นแบบไหมขึ้นมาเลยเฮ้ย
เอา
เอากันเนี่ยตีจักก็ไม่ได้ คือจะมือเป้นแล้วผัด เปิดบ้าวมันแล้วน้ำมันลงแล้วเนี่ยเอามาทุกคนเลยลองเบิ้งรอบหนึ่ง รอบนี้พลาดแล้วก็ขึ้นมาเลยมันนี้ก็ทุกคนรถตัวนั้นน่ะปีแตะมันละ พอแล้วปะ พาว่าลอยไปประจนภัยทุกคนเอ้ย ทางรถมีเคยเที่ยวกับพาไปเที่ยว มันรถถ้ารถจักรเขาไม่เจ้าไม่ได้สู้มาทางเส้นนี้ พิลึกทุกคนเลย รถคอยติดจักรมาได้แล้วทุกคน มันหอนโพดทุกคนเลย มันหอนเกินแบบ พอจักรเข้าจักรมี จักรที่เราซื้อมานี่ มันตายทุกคนเลยมันตายตั้งแต่หึง วันนี้จักรไม่ได้ใช้งานทุกคนเอามาไก่วันนี้มันหอนทุกคนลงมากินที่ชุกลงมา ติดจักรมาได้ ทางว่าโหดทุกคนเอ้ยไปถ่ายทางทุกคนเลย ทางนี่พิลึก เรื่องโหดนะ50 ปีน้ำมันเป็นทุกคนเลย น้ำมันก็เฟิดทุกคนเอ้ย ถังน้ำมันตอนนี้มันเป็นอันนี้ นะ เฟิดเต็มหมดทุกคนนะ น้ำมันก็จะฮอดเทิดมีฮอดทุกคนนะ ฮะ
วันนี้ไหม
เออ
ง่ายไหม
โอ้ แจคันโนเทนเพื่อกับบุมี่เลยทุกคนเลย รอบนี้มาอย่างบ่พร้อมเลย รอบหน้
ทางบ่โหดแล้วคนในโหดก็ทาง
านี่ เมื่อนี้รอบนี้เฮามาอ้อตาเฮามันก็เลยแบบ เคิงบ่จะครบทุกคนรอบหน้าจึงมาไหม รอบหน้านี่หามาไหม
หอเลยรถตัวนั้น
ก็ควันจะไหม ถือลงน้ำนั่นแหละถือทรงนะเป็นแล้วบ่อร่อยเส้นทาง
อ๋อสุดเลย อันปีนี้มาบนหอมมันนะ ค่อยหาคำว่าไล่เนี่ยบ่เห็น รถแบบนี้แล้ว
อะไรได้แล้วนะเพลงไปไหม
สมมุติเจอตัวเอารถลงอันนี้เนี่ยให้กว่านี้อีใด หอมกว่านี้อี
รถจักรอยู่เกือบตีบ่ได้พอแนวฮอน
รถเฮาตีบ่ได้ได้ซุกลงมาตะพู ขึ้นมาบินหอมมันตีจักบ่ได้
เฮ้ยแกบอกได้คือจักรฮอนด้าเนาะจักรจักรไทยอะเนาะอันนี้จักรจีนมันก็เลยโบ
จักมันเป็นจักโคล่าเนี่ยของเฮาให้เต๊กจักตายได้เทอละปีแล้วเขามาแปลงขี้มันให้เต๊กนั่ง
โอ้โหนปะนะ
ป่ะเอาเครื่องลงมาดิทุกคนเลย
รถเฮาน่าจะได้กับมึง
รถบ่ยาวผัดจักไทยทุกคนนะเว็บไทยทุกคนเลย หอนกับเจ้าบ่เปลื้อนรถนี้ฮะไม่ได้หอนเปลื้อใด ไปลง
เครื่องห้องหนัก
พอทุกคน พอกมานี่กันทุกคนเลย เมื่อยแล้วถ้าจะฮอดซ้ำ เคิงหลายทุกคนเลยนะ
กิน
คันเม้นมาบงบอนบ่ทอนอยู่เถอะ <coughs> เคิงบ่หลายทุกคนอันนี้เราจะเป็นบอน โอ้หมออร่อย
ยังเลิกบ่ ยังเลิกวะ
มือเป็นตลอดบอลรถจักรมาเฮ้ย
โอ้โหบ่ได้บ่ได้
<laughs>
สั้นเกินนี่นะ
อันนี้ เรื่องเนี่ยว่าบ่ได้รถจักรมานะ
มันระดับกงไหมพวกนี้นะ
โอ้สั้นเลยนะ
ยังไก่ใช่เลย นะคือเจอนะพอดีกับตัวนะปุ๊ปลายไม้ตัวนั้นนะเห็นไหม ปลายไม้กอไม้นั้น น้ำโหเลย กลางวางกลางเลยกอไม้วางกลางห้วยเลย
บ่ทางนอนอยู่ใช่ปะนี่
ห้วยกลางห้วย
เดี๋ยว
ตัวคือเจอนะฟ้านะให้เต็งนะความสูงนะปลายไม้นะ
อู้ ถ้าเป็นสั้น
ก็ปลายไม้ไผ่
หมดอะไร
ทุกคนมาฮอดเลยมากะไม่ได้ดึกไม่ได้ไก่ทุกคนมาบ่อนพักบ่ทอนเก้านะแต่ว่าเฮาบ่อยู่นะมันน่าสิเก้าแล้วนะเฮ้ย หรือว่าอยู่หันบ่ เห็นไหมเนาะ
สองเพียงอย่างนั้นบ่
ปลุกไม้แล้วปลุกนี้ เนาะ บนนี้เอามง นี่เป็นที่พักของมอนตั้งแต่เขิงแล้วมันจะหมดแล้วตูบกะ เขิงคือได้ ตัวมีตัวมีอู้ปะซะ
นี่อู้หนึ่ง
ยามีอู้
นี่
มีอู้เลยถ้าไอ้นอนอู้เอาแต่ว่าอันนี้เอ็ดพ่อไว้ได้เว้นอันอยู่เคิงอยู่เคิงกินนะ
พอได้เฮ็ดไปบนนั้นเขากินน้ำน้อย
เออ
อู้เขาก็มีอยู่หนึ่งเป็นอู้หาน้ำเขาก็ หาที่พักเจ้ากัน เข้าน้ำให้ได้กินเลย ว่าอย่างนี้ก็ได้
เฮ็ดเชฟทุกคนนะ มา เอาอีกเลย เอาที่ขุดอีท่าเฮ้ยตัวไปตัดไม้ข้านไหม ยุ่งมากแล้วเหรอ ทุกคน พากันค่อยละขุดเสาขุดคุมทุกคนในบ่อทองมีละ บ่อร่อยเพิ่นละไป เอา ไม้เสาทุกคนบ่เหย้าดังไฟนะ ก็คือ บ่ยีเซิงกันไปเลยเว้ย สาม นะเอาไปซิมซะตัวนั้นทุกคนเลย แล้วจะบักละเฮ้ย
เฮ้ย ได้ เห็นว่าหากมีคนมานั่งดินนี่เนอะ
มันมากั้นเหรอ ข่าวเถอะ
โอ้น้ำลาย
มีแต่น้ำทุกคนถ้าสมมติจะเข้าไปป่าว่ามีน้ำเนี่ยสามารถกินน้ำนั้นนี่ก็ได้ทุกคน
มีปะ
มีนะ ทำยังไง
เอาเลย
นี่ทุกคนตัวเริ่มมีน้ำมันสิเป็น อันนี้ตัวเริ่มผมมี ในแบบนี้เบิร์กเดิมมันสิมีบ่เด้อ
เสียงแน่นก็เนาะ
อ๋อมี
มีว่ะ
โอ้ หอมปะ
ขึ้นเป็นอะไร
ไม่ได้ขึ้นไปได้ขึ้นแต่ไม้เนี่ยนะ
กินได้เนาะ
ได้
คันไม้ มันอายุอ่อนเนาะ
น้ำลายไปแล้วนะ
จิตจะเต็มกับบ้านเนาะ
แล้วลองชิมดูเลย
ไม่ได้ขึ้นไปเลยน้ำนี่นะเฮ้ย เว้นทับฟ้าสินุ
ไม่เลยครับ
นุ ข้านหนึ่งสองสามสี่ ข้านกับสี่ข้านลักขั้นได้พ่อแล้ว
อืม
ตัวนั้นนะเอ็ดอาศัยคำทางเตอร์เฮ้ย
อืม
อ๋อยังอีก
แล้วมันกล้องได้เท่าเอ็ดนั้น เอาตัดข้างเลย ได้แล้วสัน
แล้วได้บ่
ตัวนั้นอยู่ต่ำกว่าหมู่เด้อ
พอแล้ว
เหมียวก็ยาบ่ตัวนั้น
อ๋อไล่เห็ดฝั่งนี่เนาะ
มันจะมันหา ลักมาเถอะตัวนี้ยาวตัวนี้ เอ็ดซี่เนี่ยกว้างเฮ้ย
ไล่ ให้แหกไปนี่บ่มีบ่
อันนี้ไม่ได้บ่เฮ้ย ได้นะ
ฝรั่งฝึกมาเนี่ย
ตึบมานี่โอเค
รังเพื่อบ้านนี่เขาเห็นทหารถือปืนใหญ่
หำ
แก่รถทะเลขั้นขึ้นมา
อยู่สิเลย
ถ้าเขาไปด่านทั้งนั้นเขาไปซ้อม เลย
มันยากนะ
เอาในเรื่องอยู่ไหนนะ
เอามันดิ
เอาระบบเงา
เอาเสียวเอามันง่ายๆนี่
เอาเส้นกินมาแล้วเนาะไปไหม
เอาไหมเอาไหม ตัดตัวข้า
โอ้อันนี้คือกันแล้วเลย
นี่สองลำนี่เนี่ยมันละงานนะ
เอาไหม
สังเกตมึงปลายมันนี่นะ
น่า
นั่นแหละเขาจะนักวิศวะ
เยอะเข้าไปเยอะดิน้ำไปเยอะ
ตาทิมเราหมดนี่นะ
มันหนาไปเทนซับเนี่ย
ไม่ได้ตาทิม ขวาเลยมือ
เออมือเยอะเข้าสั
เส้นเอ็นเดิมมันก็แห้ง
นี่น้ำอ้อย
น้ำเตะ
แตกจ้วเลย อะไรเนาะ มือบ่
แต่ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาแล้วเนาะ วูบ <laughs> วูบไปเลย
เสียงกองเนาะ
เสียงกอง
มีอย่างนี้ห้องทำนี่เลย
ลงมือเองทุกคนเลย
โอ้หนาว ใส่ดีเนาะ
มี มากมันดีเลย
นางไฟตัวมีทุกคนเลย
คือเล่น ที่รักษา เห็นจริงวะ ไม่จริง จ้ะ
เฮ้ยมาเสิร์ฟมันมีเนื้อตรงนี้เฮ้ย
นอนอยู่ลงเลย เอา เดี๋ยวไร จะแป๊บไร เอามา
ต้มมาม่า
ของมีเฮ้ย
โอ้ดิลืนห้องไปซื้อมาลิ้นอะไร
โอ้มา
อะไรไฟแห้งกูด้วย
ไฟแห้งพ้นเลยนะ
<laughs> อะไร
สาวๆได้สาวได้
เต้นกับซับทุกคนเลย
เฮ้ยหาไม้มาแย่ป้าหูหม้อก็เฮ้ยหม้อความได้ถึงมี
ได้ยินด้วยได้ยินด้วยเอาเลยเลย
น้ามันไหม้พีมันหาไม้มาแย่หูหม้อก็เฮ้ยเอาอย่างเงี้ยได้เอาอย่างเงี้ยได้
ไม่ได้
โลมีแบบกันการทุกคน การยันไม้นะมื้ออื่นยังเอ็ดเองมื้ออื่นยังเอ็ดบอลนะ หุ่นต้มแล้วหุ่นต้มเนาะ ต้มเส้นทุกคนเลยนะ
อ่ะยกกันนะ
เมนูเรียบร้อยแล้วยกมา
ป้อมได้หน่อยเนาะ
ผมกินข้าวกินนี่ครับนี่บอกกินแต่เตอร์พี่น้อง
กินแต่เตื้อเนาะ
แล้วก็ยังขึ้นกินนะนะใช่ได้แล้วครับ
มันได้แล้วความงามกินย้อนนะ
ผมให้กินข้าวหม้อเลยมื้อนี้ทุกคนเลย
เข้ามาเลย
กินข้าวหม้อเลย
ปิดกันเองเลย
โถ้ยมีอีกหนึ่งทุกคนโบ้งก็มีอีกหนึ่ง กินข้าวหม้อเลย มาทุกคน เอากระสีนายก็ทุกคนเลย
เร่งให้มันมาได้อะไร
มาเด้อกินข้าวน้ำลูกน้ำหลานมื้อนี้ก็มา3คนก็หาอยู่หากินก็คือมัน เฮ้ยอยู่ดีมีแห้งก็ได้มาปากกะ หาอยู่หากินตัวเลือกก็คือมันได้ มาเด้อมื้อนี้มากินข้าวน้ำลูกน้ำหลานได้
เอาปุ้งร่างกายมันต้องการ
มาทุกคนนี่
อาหาร
อันนี้แล้วมากระถินทุกคนเลยทั้งมะส้มทั้งมะกระถินแล้วก็มะฮุ่งเป็นตำมะแรงทุกคนนี่นะ บางอย่างเพิ่นยังเฮ็ดเมทูทุกคนบุ้งมีสองอันเฮ็ดสองมีเลย
เดี๋ยวได้เห็นปะ
ไป
อย่างนั้นนะ
มากินข้าวทุกคนในวันนี้ มาพี่หน้าพี่ให้ บางทีน้องสองสามโพนะเอาเว้นทั้งนั้นนะ พอละบ่สายไม่ทู่ทุกคนสายไม่ทู่บ่เป็นนะ
อ่ะ มาเนี่ย เอา
นี่มาของมี่
ไป
บอกอร่อยนู้
<laughs>
อร่อยตกลงซื้อนั่นแหละเด่น
เป็นอร่อยนั่นแหละเนาะ
แล้วก็ได้คนง่ายๆว่ะเอ้ยโทรอะไร พอแล้วนะ
มา3คนทุกคนมาลำนี้ตั้งใจว่ามาใส่กระแลบทุกคนคอยบ่มีกลับทุกคน ใส่กับเบ้าทองมีแล้วกับเบ้าย่าวใส่เข้ากันมือยังปั่นกันคันได้กันคันได้ก็ไปพุกไปมัน
อันนี้เด้อ
ได้อยู่หรอวะ
เนาะ จำแจวก่อนแจวแซ่บบ่อร่อยเลยเนี่ย
ไม่ทู่บ่เงา คิดเงินครับอะไร สะใจไปได้ กระถิ่น
หนังแกกินกระถินก็ใช่
กระถิ่นพักนะเว้ย เอามาโดยเฉพาะเอาเลย
อืม
ตำหุ่งมาแรงเฮ้ยยาวแกะไม่รู้มีตำ
ปลาเขาต่ำเว้ย
เอาเนอะเก่งตาตำหุ่ง
เฮ้ยเงาเอา
เอาไป
กินว่ากับต่ำแซ่นะฮะ เงยข้าง
เนาะเดี๋ยวไงหลังเดี๋ยวแข็งก่อน อยู่ดงอยู่ป่าแบบสบายๆทุกคนเลยบ่เฮาถือสาเลยอยู่เฮือนเถอะ
นะ
เฮือนคือกันเฮ้ย อยู่ซี่เนี่ย เมื่อได้นั้นว้าวแต่เขา เฮาหนังน่ะบ่ได้เด้อเฮ้ยสิม่อนหนังเขาที่นู่นหนังน่ะได้แต่ ไอ้คือเข้าหนังตั้งของเขาก็เข้าหนังน่ะเบาด้วยแต่
คนไทยนะบ่
คนลาวคือกัน บ่ได้ว้าวแต่ซิเด้อ เขาบ่มักเฮานี่น่ะ
ใส่ล่าทำน้อง แล้วเหรอ
<laughs> นั่นแหละ
ที่พักเฮาก็เอาซ้ำนี้ก่อนทุกคนนะ มื้ออื่นยังเอ็ดไม่ทุกคนมื้อนี้คำแล้วนะ แต่เว้นจะเคยตกแล้วนะมะ
ผู้มืดไว้หน่อย
เฮาสิไปหาใส่กลับก่อนทุกคนเลย
ไปไป
อ่ะทุกคน วันนี้เฮาก็สิไปหาใส่กลับก่อนนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากซ้ำนี้ก่อนทุกคนเลยขอความเข้าใจที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะ สบายดี